สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุกูสุคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้องพบๆกับเขยหล่าคือการยามกลางคืนเนาะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาไต่จีน่ายอีกแล้วพี่น้อง หาอยู่หากิน ยามกลางคืนสองตัวแต่ว่าเอาตัวหนึ่งก็ได้พี่น้อง ตัวนั้นมันน้อยเนาะ พาพี่น้องมาหา อยู่หากินยามกลางคืนคือเก่า มื้อนี้อากาศร้อนพี่น้อง อากาศร้อนรู้สึกว่า จีน่ายสิ ฮ้องดีพี่น้อง เขาว่าอากาศร้อนจีน่ายมันมักออก มื้อนี้ก็เลยมาไต่อ้าวคืออยู่พี่น้อง เห็นนี่แหละพี่น้องนี่ คันยามฝนแล้วมันบ่ค่อยออกเขาเจ้าว่า คันยามแดดแล้วมันมักออกเนาะ ถ้าเฮามาไต่กันนานเห็นอีกแล้วพี่น้อง คือคือคือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเขยหล่าเนาะ หาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้ กลางเว็น กลางเว็นเผากะพี่น้องเอ้ยไปหาบ่ได้ ก็ต้องหากลางคืนเนาะ เอ้ย หมานอีหลีพี่น้องนี่ หนึ่ง สอง สาม ตัว สามตัวเรียนกันเลย อืม มานมานมานพี่น้อง โอ้มือนี้คือขนาดเลย เห็นอยู่จุ่มสามตัว นี่อุปกรณ์ฮะ คุเลยเอาคุมาใส่เลย เลาะไปตามนี่แหละพี่น้องตามให้หน้านี่ มองได้มันห้องก็แสดงว่า มันก็อาจสิพ้อตัวแม่มัน ออกมาหาตัวผู้มันห้องเด้ เห็นนี่แหละพี่น้องนี่ ตัวนี้บ่ทันมีปีก แหแหแห ได้คือเก่าแหก็ได้ ต้องค่อยย่างพี่น้องเอ้ย ย่างไวบ่ได้มันสิบ่เห็นมันเนาะ เสียงอุ่มๆอยู่ไผพี่น้อง สาวจอยกับน้องสาวละ สาวจอยมื้อนี้เพิ่นสิไปงาน ก็เลยลง มา เพิ่นสิไปงานวันเกิดเนาะ กับเขาลุงไปหมดเฮือนนั่นแหละพี่น้อง บ่ได้ไปแต่เฮากับน้องสาวละ กายนะพากันไปหมดเลย เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ นานตัวหนึ่งพี่น้อง มานมานมาน นี่ มานมาน คันมาหาเยืองจีน่ายนี่มักมานำขนาด ก็เขาแต่ว่าไปหาเยืองไปหาไต่นี่มักมากขนาดพี่น้องเลย กุดซี่นี่ มักไปกลางคืนขนาดเด้อ กลางเว้นก็ไปดีมันนะถือว่ามัน แต่บ่อยากรู้จักความบ่ได้หากัดแต่เกิดทำลายข้าวของ พออีกแล้ว มันกินหญ้าเป็นอาหารพี่น้อง กุดฉี่เพิ่นบ่เห็นนี่ เช็ดเฮา ที่แท้มันก็มาหามันหาอันนี้เลยพี่น้อง หาจีน่าอยู่กัน แต่ตามันบ่ดี <laughs> สงสัย ใช้วิธีดมกลิ่นเนาะ บ่ถือกินที่เนาะจีน่าย มันๆพี่น้องมันๆ จีน่ายธรรมชาติ เริ่มเริ่มเริ่มได้หลายไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยพี่น้องเก็บไปเรื่อย อึ๊บ นี่พี่น้องเห็นอีกแล้ว เออมันนี่รู้สึกว่า เห็นดุ เห็นดุเห็นดีอยู่เด้พี่น้องมันนี่เนาะ ตายังไงนะ ตาแมว อ้าว พออีกแล้ว พอตัวใดได้ตัวนั้นพี่น้องเลย นี่พี่น้อง พอไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง กดฉี่มันก็เห็นว่าเนาะ ตะกะแตนพี่น้อง ตะกะแตนนี่บินมั่วขนาดเลย บ่ทันเจ้า เห็นเขาบินตึงรถ นะเอาแต่ผมมันเอาง่ายพี่น้องเลย ตะกะแตนเอายากเด้อ บินตึงเลย อันนี้กำลังสิเป็นปีกตัวนี้ อึบ เห็นอยู่กุสิ ม่วนคักพี่น้อง เห็นดูเห็นดูเห็นหลาย ม่วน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  หาอยู่หากินแบบ ธรรมชาติบ้านเฮา มีหยังออกตามฤดูกาลก็ไปหาอันนั่นเนาะ พี่เสียงห้องทางนี้เออเสียงห้องหลาย เอ้าเข้าหูเลย กำลังว่าสิได้ นี่เอาตัวพี่ ตัวหนึ่งเข้าหูก็เอาตัวพี่ตี พี่พ่อพี่น้อง โอ้หลายหลายหลายพี่น้อง กดไลค์กดแชร์พี่น้องมีพ่อ อืม ตัวหน้าห้องให้มันออกมา เข้าหูหนึ่ง เข้าหูตัวหนึ่งแต่ได้สามสี่ตัว นี่ ญาติกับ กุซี่ ป้าเสียงจีรอก็ห้อง เสียงจีนายก็ห้อง โอ้ ห้องอยู่ไส คือบ่เห็นโต จักแม่นห้องอยู่ไสเนาะ พี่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 ห้องอยู่พี่บ่ ห้องอยู่พี่บ่ พี่พี่น้องอุ้ยมามานะสองโตเลย นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง อีกนี่ตัวหนึ่งนี่ สองตัวเลย เอา แลนมาประเทศอีกตัวหนึ่งนี่พี่น้อง เออตัวนี้มอออกมาห้องไกลเนี่ยปกตินี่หู ออกมาไกลหู ไกลหูมีทาง สีนี้เขาพ้นคันไกลหู คันอยู่ในหูเขาก็เอาบ่ได้แบบนี้ โอ้หลายพี่น้องเอ้ยหลายหลายหลาย หลายหลายหลายคักขนาดเลย คักคักให้นี่ เห็นหลายได้ให้นี่ พูดเอามาหลายเลยบาทนี่ จูเนียร์ก็ออกมา เห็นนี่เลยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้เขยหล่าเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากิน แบบธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮา ของแซ่บตามฤดูกาล อ่าพี่น้อง เขียดคาค่ำ เขียดคาค่ำไม่ไข่ เบิ่งเขาจับเบิ่งเนาะ ผู้อืมไข่เต็มท้อง ใหญ่ก็ใหญ่แต่บ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย เอาจีนายกับจีรอมื้อนี้เนาะ เอาแต่จีนายกับจีรออย่างเดียวเลย ตะกะแตนก็เอาคันเห็นเนาะ เอาพวงแมลงนะมื้อนี้ บ่เอากบเอาเขียด พี่ ลี่อยู่ไสก็เห็นหมด คันสีดำๆล่ะแม่นโลด ต้องจีนายโลด น่า เห็นอีกแล้ว ขอแต่ว่าเลี้ยวไปเป็นสีดำเลย ว่าแม่นโลดได้พี่น้องเอ้ย อืม เจออีกแล้วพี่น้อง อืมพี่น้องนี่นี่นี่ กำลังไต่เลย อ้าวตัว เอาตามก้อนไถพี่น้องบ้าน นั่นเขาโลดเขาก็งัดบัดนี้ พออยู่ในก้อนขี้ไถ นี่พี่น้อง เอาตามก้อนขี้ไถเลยบัดนี้ นี่ ลองหาเหยื่องเบิ่งตาม หน้าภูเขาไทยแล้วเนาะ มันเอาง่ายเด้คันแบบว่าโตผู้มีหูก็งัดก้อนขี้ไถโลด ป้าพี่น้องเขียดโม่ใหญ่เลย อืม โอ้ไข่เต็มท้อง ตัวบักใหญ่เลยจับก็ยังบ่ไป แสดงว่าอิ่มแห้ง อ่ะปล่อย เอาแต่จีนาย ตะกะแตนจิโร่มื้อนี้ พี่เนี่ยที่เฮาเอา เห็นแน่นี่ไหมนี่ นี่ โอ้กระโดดพี่น้องกระโดด เบิ่งผลงานพี่น้องนี่เนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาเลยพี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเขยหล่าพี่น้องมื้อนี้หาไต้จีนายถือว่า พอได้กินอยู่พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี